อากาศเย็นๆแล้วครับ ตอนเช้าๆ หรือว่าใกล้จะหมดฝนแล้วบ่ครับผม มื้อนี้ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่ง มีเครื่องบิน บินด้วยครับ สวยงามครับผมวันนี้ อากาศดีครับ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง สู่สู่คนครับผม มื้อนี้ก็เช้าวันพฤหัสครับผม อากาศดีครับผม มานั่งอยู่หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละครับ ชมนกชมนา ก่อนสิเข้าเฮ็ดงานครับผม ฝนตกเบิดคืนครับผมมื้อนี้คืนนี้ ตกแฮงเลยครับ แต่ว่าตื่นเช้ามาอากาศดีมากครับ อากาศเชิงเย็นๆครับผมวันนี้ ใกล้จะหมดหน้าฝนแล้วบ่ครับ ให้มันเบิดจักทีเถอะนะครับเนาะโอ้ไปไสมาไสก็ยากอีหลี ตกได้ตกดีครับว่าแต่ตกเย็นมากอะเอาเลยครับผม ดอนตูมนครปฐม วันนี้อากาศดีครับผมอากาศปลอดโปร่ง อากาศสดใสดีครับวันนี้ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าครับ ว่าน้ำเพิ่นครับผม เอามื้อนี้ก็ ผมมีหยังหลายแล้วครับ มาเล่าบรรยากาศให้พี่ให้น้องฟัง มื้อนี้ก็วันพฤหัสเนาะครับเนาะอีกจัก มื้อสองมื้อก็เป็นวันหยุดแล้วครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดงานด้วยความสดใสเด้อครับ